Here we go.
สวัสดีค่ะ บวรออนทัวร์ทริปนี้เราอยู่กันที่ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคุรอดอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่คุรอดฟาร์มสเตย์นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับและผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ
มากันเลยค่ะ
คุรอดฟาร์มสเตย์เป็นฟาร์มสเตย์แบบพื้นบ้าน แต่ใส่ใจในเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก อาหารทุกเมนูที่ทำใช้วัตถุดิบที่นำมาจากสวนภายในชุมชน สำหรับที่พักในฟาร์มสเตย์จะอยู่ติดกับลำธารที่ไหลผ่านหน้าบ้านพัก ซึ่งตั้งอยู่ภายในสวนปาล์ม มีบรรยากาศที่ร่มรื่นและเย็นสบายค่ะ ส่วนในเรื่องของกิจกรรมที่ทางฟาร์มสเตย์มีให้กับนักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมและมีส่วนร่วม นั่นก็คือกิจกรรมการร่อนแร่ค่ะ ชุมชนของเรามีการร่อนแร่ในคลอง ซึ่งมีแร่ดีบุกอยู่จริงๆ การร่อนแร่เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของชุมชนคุณธรรมบ้านคุรอดค่ะ นอกจากนี้ทางฟาร์มสเตย์ยังมีเครื่องดื่มน้ำมะเม่าที่เป็นทีเด็ดของที่นี่มาให้ออฟได้ลองดื่มดูค่ะมะเม่าเป็นผลไม้ป่าตระกูลเดียวกับเบอร์รี่ค่ะ หลังจากอิ่มท้องกันแล้ว พี่แขกเจ้าของคุรอดฟาร์มสเตย์พาออฟเดินชมบรรยากาศโดยรอบ พี่แขกเล่าให้ฟังว่าที่ฟาร์มสเตย์แห่งนี้มีการเลี้ยงสัตว์และปลูกผัก มีการบริหารโดยใช้แนวความคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลังจากนั้นพี่แขกพาออฟขึ้นรถสามล้อพ่วงเพื่อไปสักการะบูชาพระประธานที่วัดบางครั่ง ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนบ้านคุรอด วัดแห่งนี้มีอุโบสถที่โดดเด่นสวยงาม ภายในวัดมีความเงียบสงบ มีต้นไม้อยู่ทั่วบริเวณวัด ทำให้มีอากาศเย็นสบาย เหมาะแก่การมาทำบุญและประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ขับสามล้อไปเที่ยวชมกันต่อที่โครงการมูลนิธิชัยพัฒนา และไปชมธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่งขุมเหมืองเก่าที่มีมาแต่โบราณ นั่นก็คือขุมคลา ซึ่งเป็นขุมเหมืองที่ใหญ่และลึกที่สุด อยู่ติดกับเชิงเขายา ในปัจจุบันเป็นพื้นที่ทดลองปลูกปาล์มน้ำมัน และเกษตรผสมผสานในโครงการมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
เขายาสูงตระหง่าน เหมืองโบราณขุมคา คุรอดริมบึงคนึงหา ศาสตร์พระราชาพาพอเพียงค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยากสัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงเหมือนเราสองคนนะครับ ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านคุรอดอำเภอคุระบุรี ยังรอคุณผู้ชมทุกท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ